นักลงทุนจากเมืองไทยใช่ไหมตอนนี้ไปโผล่ที่ ยู เอ อี แล้ว
คือไม่เคยไปแถวตะวันออกกลางเลยทีนี้ก็มีการติดต่อมาจาก เอ็ม ดี ของ Microsoft ค่ะชื่อโรเบโตตอนแรกไม่คิดจะไปนะ เพราะว่ามันไกลแล้วเราก็งานยุ่งใช่ไหมคะ แต่เอาวะไม่เคยไปตัดสินใจไปที่ดูไบ
ก็กล้าอยู่นะถ้าเป็นถ้าเป็น
พอไป
Tinder อาจจะไม่ไป
อะไรก็ไม่แน่
อันนั้นหาคู่อันนั้นหาคู่อันนั้นหาคู่แล้วเออไปกันใหญ่แล้วพี่กิ๊ก
อะไร
go inter ไปกันใหญ่แล้ว โอ้โห นี่ตั้งแต่ทำธุรกิจ KogoPay มานะ ตอนนี้นักลงทุนจากเมืองไทยใช่ไหมตอนนี้ไปโผล่ที่ ยู เอ อี แล้วเล่าให้ฟังหน่อยครับ ไปเจอ investor หรือว่าเออแบบผู้ร่วมลงทุนครั้งนี้ยังไง
ยังไม่ถึงกับเป็น investor นะคะ ก็คือเซ็นสัญญาเป็น
อืม
partnership กันก่อนค่ะ
อืม
ก็คือเริ่มจากเดือนมกราคมที่ผ่านมา คือไม่เคยไปแถวตะวันออกกลางเลยทีนี้ก็มีการติดต่อมาจาก เอ็ม ดี ของ Microsoft ค่ะ ชื่อโรเบโตก็บอกว่าเขาจะมีงาน conference อันหนึ่งเนี่ย ฉันคิดว่า you น่าสนใจที่จะไปนะ เราก็เอ๊ะ คนนี้เราก็ไม่รู้จักมาก่อน
อะไรเขารู้จักเราได้ไงอ่ะ
คิดว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขาจะ handpick เขาจะเลือก ซี อี โอ ของที่ต่างๆ เขาจะเลือกพี่กิ๊กคนหนึ่งแล้วเขาก็จะเลือกอีกคนหนึ่งที่ก็เก่งมากเป็นเรื่องบล็อกเชนอยู่ที่อียิปต์สองคนนี้เขาก็จะเชิญชวนเราไป
อืม
ตอนแรกเราคิดว่าเอ้ยของปลอมหรือเปล่าเราไปดูโปรไฟล์แล้วก็ไปดู article มันต้อง search เนอะมันก็มีตัวตนจริง
อืม
ตอนแรกไม่คิดจะไปนะ เพราะว่ามันไกลแล้วเราก็งานยุ่งใช่ไหมคะ แต่เอาวะไม่เคยไปตัดสินใจไปที่ดูไบ
ก็กล้าอยู่นะ
ก็
เออ
ถ้าเป็น เอ็ม ดี เขาเชิญมาแสดงว่าเขาต้องเห็นอะไรของเราอย่างหนึ่งใช่ไหมคะก็เลยไปก็พอไป
อืม ถ้าเป็นถ้าเป็น Tinder อาจจะไม่ไป
อะไรก็ไม่แน่
อันนั้นหาคู่ อันนั้นหาคู่ อันนั้นหาคู่แล้ว เอออ่านต่อต่อ
อ่าทีนี้พอไปแล้วเนี่ยโอ้แบบเปิดโลกทัศน์ก็ดีใจที่ตัดสินใจไป เพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าประเทศทางฝั่งนู้นเนี่ยเขาสนใจเรื่องบล็อกเชนคริปโตเคอเรนซีแล้วก็คนฉลาดแล้วคนที่มาในงานนั้นมันเป็น
อืม
investment summit
อืม
อืมมันก็เหมาะสำหรับเราที่เรากำลังหาเงินลงทุนในซีรีส์ A หรือว่าทำ ไอ ซี โอ ไอ ดี โอ ต่อไปใช่ไหมคะ ก็ได้พูดคุยกันแล้วมัน brainstorm แล้วก็ในพูดในสิ่งที่เราชอบ แล้วเราก็เข้าใจแล้วเขาก็ชอบด้วยค่ะ มันก็เลยได้ network ได้เพื่อนที่ดี แล้วก็เกิดเหตุการณ์ว่าเราไปครั้งหนึ่งเราประทับใจเรากลับมาใช่ไหมคะ แล้วเดือนกุมภาพันธ์ก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยรัฐบาลอังกฤษผ่าน Mayor of London เนี่ยนะคะเขากำลังคัดเลือกบริษัทฟินเทคที่จากลอนดอนประมาณ สิบสอง บริษัท ให้เดินทางไปเป็น first Trade Mission Trip ก็คือการไปดูงานอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลอังกฤษ เพื่อสร้างสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างอังกฤษกับอาหรับเอมิเรตส์ ยู เอ อี ก็พอไปครั้งแรกคือถ้าไม่ได้ไปเดือนมกราก็จะไม่มีความสนใจเลยถูกไหมคะพอสนใจปุ๊บเพอเราเคยอยู่ใน
อืม
incubator ก็คืออยู่เป็นหน่วยงานบริษัทที่ถูกเลือกให้ไปอยู่ใน incubator ของ Mayor of London อยู่แล้วปีที่แล้วกับปีก่อนหน้านั้น ก็เลยสมัครไปเพราะเขาเห็นเราเราก็ได้รับเลือกก็ดีใจ เพราะเขามีคนมาสมัครเยอะ
อันเนี้ยทราบมาด้วยว่าเป็นสุภาพสตรีคนเดียวที่ได้ไป
ใช่รู้สึก
อันไว้ก่อนอันไว้ก่อน เดี๋ยวมาเล่าต่อในตอนหน้านะครับเอาละครับและนี่ก็คือคุยสบายๆกับ
ค่ะ
Smile Money ครับ สนับสนุนรายการโดย KogoPay เปลี่ยนเรื่องเงินให้เป็นเรื่องง่าย